ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอและช่องของพวกเราด้วยและนี่ก็คือน้องผู้โชคดีที่บอกอาหารที่โดนใจจากคลิปที่แล้วยินดีด้วยส่วนในคลิปวิดีโอนี้น้อนมัสคอตจะถามอะไรงั้นเหรอน้อนมัสคอตสุดน่ารักมาแล้วน้อนถามว่าวันหนึ่งคนดูชอบทำอะไรที่สุดในวันนั้นคนดูชอบทำอะไรเป็นประจำบอกน้อนมัสคอตลงไปเมนด้านล่างเลยจะเอาไปประกาศในคลิปถัดไปคนเดียวเท่านั้นด้วยนะก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโออีเวนขอแนะนำร้าน Termcodgame สุดหล่อบริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือและเกมออนไลน์เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่าสามปีเติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้าทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้แล้วไว้ใจได้หายห่วงแน่นอนทางร้านรับเติมเกม Roblox แบบ gift card ไม่ต้องให้รหัสผ่านสะดวกปลอดภัยโลแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกการเติมแถมไอเทมสุดพิเศษฟรีให้อีกด้วยนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลากหลายเกมไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี หรือ Valorant และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายบริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึง Termcodgame ลิงก์อยู่ใต้คลิปไปใช้บริการกันเยอะๆเลยใครสายเติมเกมไปได้เลยและก็อย่าลืมแกมมิโก้ด้วยนะตอนนี้มีกิจกรรมแจก Robux กันอยู่ วะ เนี่ยตามมาหลอกหลอนกูอีกแล้วเนี่ยนวัตกรรมคนญี่ปุ่นก่อนรับประทานอาหารควรพูดว่าอะไรอิตาดากิมาสและไอ้ข้องงองูนี่อะไรเนี่ยโอ้โหจะกินอาหารแล้วโอ้ไม่ว่าโมชิน ตะเกียบพร้อมนั่นนี่
เจ้าน่ะกำลังจะโดนข้ากินอีกไม่ช้าแล้ว
มีดโอ้ยบาดเจ็บโอ้ยไอ้ช็อตไอ้ว่าพลาสติกอะไม่ไม่บาดจริงเว้ย
ขอบอ่ะมันเออ
มันมันมันน่ารำคาญ
ลูบปากทีนึงเลือดออก
รู รูแล้วแบบมีแผลเราเป็นได้แค่เพื่อน
เป็นพ่อมึงดิ
บาดใจ
ตั้งแต่ฉันเริ่มห่อขยะแบบนี้เพื่อนบ้านฉันก็ทำตัวน่ารักขึ้นทักทายฉันทุกเช้าและเลิกเปิดเพลงเสียงดังไปเลย
แค่ขยะแล้ว
พี่ไปทำอะไรใครมาหรือเปล่าอ่ะนี่ฆาตกรต่อเนื่อง <laughs> ผมตอนห้าขวบในห้องน้ำเอาขันวางสบู่ครีมอาบน้ำยาสีฟันแชมพู
โห
จุดเริ่มต้นของการเป็นนักวิทยาศาสตร์โอ้โห
เหี้ย เฮ้ยเพื่อนมึงยังอยู่เหรอวะกูนึกว่าเป็นแค่กูคนเดียวเนี่ย
มาเร็วดิ
เหมือนเหมือนเจอรักแท้เลยวะ เวลานอนเล่นมือถือและเผลอทำตกใส่หน้า
เจ็บเลย
เอ๊ะสมองยุบนี่โดนมือถือหรือว่าตู้เย็นตกทับวะ
ดีแค่ไหนแล้วตกใส่หัวไม่ตกเข้าเบ้าตา
เป็นระยะห่างสิบห้าเมตรดูเฮฟวี่ดิแล้วมีแอลเจลแอลกอฮอล์ ผมแวะมาที่นี่ทุกวันเลยหรือเปล่า กัญชาเสรี
ตามันแดงอะไรเห็นไหมนะ
สวัสดีไอ้พวกโง่ไอ้สัตว์เย็ดแม่เหมือนเจ๋งไอ้เหี้ย
เฮ้ ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงวะเฮ้ยเฮ้ยเอาไงวะเอาไงวะเจอที่มันเป็นเสียงมิกกี้เมาส์จริงๆเลยอะแล้วมันก็ด่าด้วยอะ
อยากจะดูคลิปของผมไหม รีบหาพ่อมึง
แล้วเด็กดูรายการอยู่แล้วมาเจออย่างงี้แบบที่ดูทุกๆวันมันไม่ได้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยเด็กร้องไห้เลยแม่จ๋ามิกกี้เมาส์ด่าหนู และนี่ก็คือบ้องตะลุยอวกาศ ของวิเศษของโดเรมอนชิ้นใหม่เมื่อใครสูบแล้วจะได้ไปท่องอวกาศ
Goodbye, Carolyn.
สมองพี่ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักทำให้เสียงเพี้ยนไปเลย
Let go to open
โอ้ no อีเพิร์ดหายไป
คุณสิ
ทำไมกลายเป็นไอ้ เอ็กซ์ ดี ไปแล้ว
อยู่ที่กายล่าง
เฮ้
ใช่
ตายหาไปแล้วจะตามมาหลอกหลอนกันอีกเหรอ
ตายห่าไปแล้วยังจะตามมาหลอกหลอนกันอีกเหรอ
ฉันเอาปูให้กับแกเอาไป
โอ้โอ้ รสชาติดี รสชาติเหมือน นี่มันปรูที่อร่อยมาก โอ้ยสไปซี่โอ้ย โอ้ย แง่หมดแง่หมด โอ้ย ไม่ไหวแล้วมันมากไป
กินไม่หมดจะเทียว
หนูอยู่กับใคร
อันนี้อยู่กับกราบเกลือครับ
แล้วครอบครัวหนูอยู่ที่ไหน
อยู่กันหนูในบ้านไง
อยู่ตรงไหน
อยู่ด้วยกันครับ
บ้านหนูอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างบ้านเพื่อนผมครับ
แล้วบ้านเพื่อนอยู่ที่ไหน
ถ้าบอกแล้วจะเชื่อหนูไหมคุณตำรวจ
เราบอกมาสิ
บ้านเพื่อนผมอยู่ข้างบ้านผมและหลังจากนั้นไม่นานตำรวจคนนี้ก็ลาออกเนื่องจากความเครียด ถามไปตั้งเยอะแล้วบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรเลยโอ้ยเป็นไงครับ แค่เป่าอัดเอาไว้อัดเอาไว้พี่อย่าลืมส่งให้ผม โอเคกูอัดไปให้มึงละเดี๋ยวกูส่งให้มึงโอ้ยเทพเจ้าสุดเทพเป็นสายฟ้าโอ้ไม่เอาไม่เอาแบบระดับเราบ้านๆมนุษย์โลกไม้ตียุงพอแล้วเข้าถึงได้จะได้ไม่เป็นภาระกับลูกหลานครับทำไมจะไม่เป็นภาระวะตายไปก็ต้องเอาเงินมาซื้อโลงศพให้มึงอีก
นั่นซิ
ขนาดขนาดตายไปแล้วใช้เงินเลยอ่ะเฮ้ยเงินไม่ได้สำคัญที่สุดแต่ว่ามันโคตรสำคัญเลยคนที่แอบชอบมาขอเป็นแฟน
เออ
ความฝันก็เป็นจริงและอยู่ๆคุณก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอ้าว
เออ
นี่ข้าฝันไปกันเหรอความลับของฟันวิธีที่ทันตแพทย์ฟอกสีฟันเองที่บ้านใช่เฮ้ยมันใจมันเรียก
มาเอาลิขิต
มันเอาเรียกควินเรียกควิน
มาเอา มาเอาลิขิตมาทาฟันนี่
น่าจะมีผลย้อนหลังเก็บตกเต็มเต็มที่แน่นอนเลยเว้ย
มะเร็งปากไง
แบบนี้ตื่นมาอีกวันนึงฟันหลุดหมดทั้งปากเลยเว้ยและนี่ก็คือเคสหายากของบุคคลคนหนึ่งที่ร่างกายสามารถผลิตแอลกอฮอล์ออกมาได้ด้วยตัวเองจากลำไส้โดยการกินแค่คาร์โบไฮเดรต
แบบ
แต่ลำไส้ใหญ่ผลิตแอลผลิตแอลกอฮอล์ออกมาได้ด้วยการกินคาร์โบไฮเดรต และนี่ก็คือรูปที่ถ่าย moment ก่อนที่จะเกิดความชิบหายเอาไว้ได้ Steady steady
Okay, you guys can see these things, right?
เอ๊ะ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 
เพื่อ
นั้น
เอ๊ะเอ๊ะเราจะสักพ่อไม่เท่าไหร่สักหมัดไหมมึงอะ
ตกใจเลย
ตกใจกันทั้งประเทศเลยเกิดอะไรขึ้นอะ
Viens, je t'emmène sur ma planète.
อะไรอะ
ไอ้อะ
คืออะไรอะพี่โต เข้ามาในนี้กันเร็วผู้โดยสารครับแต่นี้ปลอดภัยนี่เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ
ปลอดภัยไอ้
Baba Booey.
ตายก่อนลงไปข้างล่างเหม็นไข่ตาย
หน้าหมามันจะปวด
ทำไมทำไมมันมันอ้วนมันขนมปังเลยวะ
ก็น้องอ้วนนะ
นั่นสิ
ตุ่นน้องเหรอ
เออก็น้องอ้วนก็บางทีน้องก็น่ารักอะ
ใจก็ได้กูโดนตุน
ตรีบได้เห็นกรูดไหม
อะไรนายถามว่าอะไรนะฮะ
กูสบายดีกูกำลังแตกหนอพนักงานขับขวดเป๊ปซี่ไม่มีใครเห็น
ไอ้นี่มันทรยศบริษัทเราไล่ออก
ถ่ายเก็บเอาไว้ส่งไปให้หัวหน้าผู้จัดการแล้ววันถัดมาไอ้นี่ก็โดนไล่ออกกินของคู่แข่งของข้างั้นแหละงั้นมึงก็ไปอยู่กับมันเลย ผู้จัดการครัวโคราชถูกใจแล้วก็รับไอ้นี่เข้าทำงานผมตอนปสองยกนมโรงเรียนกลับบ้าน จะให้มันแดกอะไรกันแล้วกันหนาหลังหักอะไรเผลอๆกระเป๋ารูขาดเลยเชือก เชือกเลยนี่ไม่ใช่ไม้บรรทัดแต่มันคือดาบที่ผ่านสงครามมาอย่างโชคโชนที่ใช้ตั้งแต่อนุบาลเลยเนี่ยและนี่ก็คือสิ่งที่ทอมกำลังตามหาอยู่มันคือจะโดนดักตัวนี้นี่เอง เสียงการ์ตูนมันเป็นอย่างนี้ นักเรียนข้อนี้ตอบว่าอะไรเอ่ย
สามครับสาม
รีบๆตอบนะนักเรียนรีบตอบเร็วใครตอบได้เดี๋ยวครูให้สิบคะแนน
สามครับครูสาม
สามค่ะ
โอ้เธอคนนั้นเก่งมากเลยนักเรียนเอาไปเลยสิบคะแนน
ไอ้สัส
มึงจะรู้สึกยังไงเมื่อกูกัดของมึงบ้างไอ้หมานรกดูมึงเซ่มึงกัดของกูตลอดเลยได้นี่ของโปรดมึงจะกัดบ้าง คุณกับแฟนกำลังมีอะไรกันอย่างเมามันและนี่ก็คือผีในห้อง
Yes, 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 yes.
คมชัดมากเลยผีตัวนี้ชอบมากเลยเอาขนมมา
โอ้
ท่านผู้ใดในนี้สนใจครีมหน้าบางไหมครับ
สกัดจากแพลงก์ตอนใต้ทะเลนะครับ เอ็กดี หน้าหนามกันนะมึงเนี่ยเอาไปลองทา เอ็กดี หน้าบางจนทำให้ให้เออ เอ็กดี นั้นรู้สึกได้ถึงความผิดชอบช่วยดีเลยนะ
What the fuck?
นี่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 ให้ดูหน้าหน้าอีเป็นไง เอ็กดี ฐานหน้าจะอย่างเงี้ยเลยจาก เอ็กดี แบบเป็นคนไม่ดีหน้าหนาท้าว่าจะกลายเป็นคนดีเลย
เหี้ย
<laughs> สกัดจากแพลงก์ตอนใต้ทะเลลึก
Do you understand?